อายเต๊ะแท่งเสนาหอย ร่วมโครงการ Happy ceo-ฟุตบอลดาราคืนรอยยิ้มสู่สังคม หารายได้ช่วยเหลือเด็กมูลนิธิบ้านพระพร ผ่านพ้นไปแล้วค่ะกับกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคมกับโครงการ Happy CEO ร่วมกับฟุตบอลดาราคืนรอยยิ้มสู่สังคม เพื่อมูลนิธิบ้านพระพร ช่วยเหลืออุปการะเด็กที่เกิดจากแม่ที่อยู่ในเรือนจำและลูกผู้ต้องขังที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ งานนี้จัดร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยส่งเสริมกลุ่มเด็กๆ ที่มีสภาวะปัญหาพ่อแม่อยู่ในเรือนจำทางด้านกีฬาและดนตรี ด้านอายวราไพลิน director ของหลักสูตร ซี อี โอ Idol ซึ่งเป็นหลักสูตรธุรกิจสำหรับผู้บริหารได้เปิดเผยว่า ก่อนที่จะมีโครงการนี้เกิดขึ้น ซี อี โอ Idol เราทำกิจกรรมเพื่อสังคม นำสิ่งของไปแจกตามชุมชน รวมถึงทำฟัน จนมาถึงกิจกรรมนี้ ซึ่งเราอยากทำอะไรที่นอกเหนือจากการแจกของ จนมาตกผลึกที่ฟุตบอลดารา ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมกันหารายได้ ช่วยเหลือเด็กที่กำลังประสบปัญหา สถาบันครอบครัวพ่อแม่อยู่ในเรือนจำ ซึ่งเด็กๆเหล่านี้มีอยู่ในมูลนิธิบ้านพระพร ประมาณ หนึ่งร้อย คน เราจะนำเงินหักหน้าที่จ่ายให้กับเด็กๆค่ะ
ในวันนี้หน่อยค่ะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะไรยังไงคะ
ครับมันเกิดขึ้นจากความตั้งใจของเรานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมกับไอเนี่ยเราเราตั้งใจที่จะเขาเรียกว่าสร้างคอร์ส ซี อี โอ ที่จะพัฒนา ซี อี โอ ยุคใหม่ไปสู่เขาเรียกว่า ซี อี โอ ที่มีมาตรฐานใหม่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราได้ยินคำว่า ซี อี โอ บ่อยมาก แต่ ซี อี โอ ที่เป็นมาตรฐานมีคุณธรรมมีจริยธรรมเนี่ยน้อยจริงๆนะฮะก็เป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้แต่ว่าเมื่อเราได้ใช้เวลากับเขาเรียกว่านักเรียนนะฮะที่เป็นผู้บริหารทุกคนเนี่ยจนถึงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยเราใช้เวลาเกือบเกือบสามเดือนตอนนี้นะฮะ
สามเดือน
เห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เรื่องของธุรกิจ ไม่ใช่เรื่องของเขาเรียกว่าเม็ดเงิน ไม่ใช่เรื่องของความรู้แต่เป็นเรื่องของความรักนะฮะก็รู้สึกว่าเอ๊ะความรักเป็นเงื่อนไขอย่างหนึ่งที่เราอยากจะมีโอกาสสำแดงความรักของเราเนี่ยออกไปถึงผู้อื่นคำถามคือเราจะสำแดงยังไงบ้างนะก็ช่วงที่ผ่านมาเรามีโอกาสที่ไปอ่อนนุชแปดสิบสี่นะครับก็เอารถทำฟันนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าของถุงยังชีพ
ค่ะถุงยังชีพ
เยอะมากมายไปให้กับ
ทุนการศึกษาใช่
ให้กับเด็กๆที่นั่น แล้วก็ให้กับชุมชนที่นั่น แต่ถามว่าพอไหมผมว่าไม่พอ มันก็เลยเป็นไอเดียของอายครับว่าพี่เต๊ะ เราเราอยากจัดอีกอย่างหนึ่งอะอายก็เลยบอกว่างั้นเราจัดกีฬาไหมผมก็เอ้ยผมว่ากีฬาก็เป็นสิ่งน่าสนใจอายก็เลยตัดสินใจจัดเป็นฟุตบอลขึ้นมาครับ
ใช่ค่ะ
กว่าจะรวมตัวดาราแต่ละคนนี่ยากไหมคะ
ก็วันนี้ ยากค่ะ เพราะว่าทุกคนก็แบบมีคิว มีต้องเช็คคิวถ่ายด้วยคิวละครด้วยใช่ไหมคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเหมือนกันในวันนี้ที่แบบสละเวลามา พี่แท่ง พี่หอย
ค่ะ
แล้วก็พี่เจสซี่น้องโดนัท
ครับ
พี่ภาคกุ้งน้องบาสน้องบอล
พี่หอยว่างทุกวันอยู่แล้วครับ
เอาเหรอคะ
พี่ว่างทุกวันขอบคุณคุณมากมากครับ
มีพวกพี่เนี่ยที่ที่คิวยุ่งอยู่
อ่าครับ ผมว่างทุกวันเลยฮะเตะเตะได้ทุกวันเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณอีกท่านหนึ่งนะคะนี่คือผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะท่านก้องศักดิ์นะคะที่ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์สุนทรนะครับที่เป็นประธานมูลนิธินะครับบ้านพระพรซึ่งดูแลเด็กๆหลายคนมากนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วก็เรียกว่าต้องการกำลังใจและความรักจากพี่น้องอีกหลายๆคนวันนี้ก็เลยได้มารวมตัวกันแล้วก็ผมคิดว่าเป็นเป็นภาพที่น่ารักเลยเราเห็นเด็กๆหลายๆคนที่เขากำลังรอคอยโอกาสผ่านกิจกรรมแบบนี้ซึ่ง fundraising นี้คือว่าเราอยากที่จะส่งมอบนะครับในเรื่องของกำลังที่เราจะได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังทรัพย์หรือเป็นภาพของ พี อาร์ ต่างๆที่เราอยากจะส่งไปถึงเขาวันนี้มีขนมด้วยของน้องๆนะฮะอยากเชิญพี่ๆสื่อมวลชน เขาเรียกว่าช่วยกันช้อปปิ้ง <laughs> ติดไม้ติดมือกลับไปนะครับครับผม
อ่ะอยากให้ผู้ท่านผู้ว่าพูดอะไรเกี่ยวกับงานนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับ ครับก็ดีใจนะครับที่คนรุ่นใหม่นะครับที่เป็นระดับผู้บริหารธุรกิจ ซี อี โอ เนี่ยนะครับก็ได้เห็นความสำคัญนะครับของกีฬาเอากีฬาเนี่ยมาเป็นสื่อนะครับในการที่จะเชื่อมทุกคนให้มีความรักความสามัคคีและก็ช่วยสังคมด้วยในกรณีนี้เนี่ยนะครับก็ยิ่งดีใจมากที่พี่ๆนักกีฬาแล้วก็ดารานะครับสละเวลามานะมาช่วยน้องๆนะครับจากมูลนิธิบ้านพระพรนะครับซึ่งก็เป็น
ค่ะ
น้องๆที่อาจจะไม่ได้รับความอบอุ่นจากคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะคุณพ่อแม่เนี่ยอยู่ในในเรือนจำนะครับซึ่งก็โอกาสต่างๆในการที่จะได้รับนะครับความเท่าเทียมโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเนี่ยอาจจะน้อยกว่าคนทั่วไปนะครับเราก็พยายามที่จะช่วยกันนะครับสร้างอะไรที่มันเป็นประโยชน์นะครับและการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยินดีสนับสนุนกิจกรรมแบบนี้แล้วก็มีอะไรที่เราจะพอช่วยได้นะครับเราก็เต็มที่นะครับก็มีความสุขครับที่มีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นครับ
เมื่อกี้ได้ยินว่ามีการพูดคุยกันแล้วมีข่าวดีใช่ไหมครับยังไงนะครับข่าวดีเมื่อกี้
ครับ ก็เพิ่งตัดสินใจกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเพราะว่า
ยังไงครับผมอยากให้อยากให้แบบ
ก็
กล่าวถึงเรื่องนี้หน่อยครับ
วันวันอาทิตย์เนี่ยครับก็จะมีนักฟุตบอลนัดพิเศษที่เป็นระดับโลกระหว่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับกับทีมสเปอร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ราชมังคลานะเราก็อยากให้เด็กๆได้มีโอกาสไปสัมผัสก็เลยตัดสินใจว่าเราจะพาน้องๆนะครับจากมูลนิธิเนี่ยไปชมสดๆวันอาทิตย์นี้ครับ
ค่ะ อื ม
อาจารย์ อาจารย์ผมอยู่บ้านด้วย
มีคนตอนนี้อยากมีโอกาสอาจารย์สุนทร
ผมยังไม่มีตั๋วครับ
อาจารย์
อาจารย์
มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
ครับมูล
เดี๋ยว
ก็ก็ก็ดีใจครับถ้าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าปกติพวกเราเนี่ยไม่ค่อย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวยื่นได้
ไม่ค่อยได้มีกิจหมายถึงว่าแมตช์การแข่งขัน ในในแบบเอ่อดาราที่ที่มาเล่นแล้วเพื่อการกุศล วันนี้นะครับเห็นวัตถุประสงค์ของงานนะครับ แล้วก็เอ่อรู้ว่าช่วยใครแล้วก็มาสร้างรอยยิ้มให้กับใครก็โห ยินดีมากๆเลยครับครับ
ครับอาจารย์สุนทรมีอะไรอยากจะกล่าวไหมครับวันนี้ครับ
ครับมูลนิธิบ้านพระพรเป็นสถานที่แห่งเดียวนะครับในประเทศไทยที่เราให้ความอุปการะลูกนักโทษนะครับแล้วก็เด็กๆทั้งหมดที่เรามีอยู่ปัจจุบัน แปดสิบ คนนะครับและเยาวชนอีก ยี่สิบ คน คนเหล่านี้เราสนับสนุนการดูแลและการศึกษารวมถึงการกีฬาและดนตรีด้วยนะครับนั้นก็ขอบคุณสำหรับ ซี อี โอ Idol ที่จัดงานนี้แล้วก็เราได้รับประโยชน์มากมายจากการจัดงานครั้งนี้ด้วยต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยครับ
ค่ะซ้อมเต็มที่ไหมคะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมเหรอฮะ
ใช่
ก็ดีดีใจฮะเมื่อก่อนเคยดูแลแค่นักศึกษา แต่เดี๋ยวนี้ได้กลับมาดูแลเด็กๆบ้าง ก็ดีนะฮะซ้อมก็
ดูแลนักศึกษานี่คือดูแลยังไงฮะ
อะไรนะฮะ มี
ดูหน้าเลยฮะดูนักศึกษามา
ดีฮะ แต่ก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เล่นบอล แต่คราวนี้ได้เล่นบอลแล้วก็ทำการกุศลด้วย ถือว่าสุดยอดมากครับ
พากุ้งว่าไงครับพากุ้ง
เอาผมมาวันนี้ก็ได้ออกกำลังกายครับดีใจมากๆครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะได้คือถ้วยนี้ครับผมรองเท้าทองแดงนะฮะ
รองเท้าทองแดง
เดินผ่านแว่นก็ดีสีเปลี่ยน
ครับผม
นะฮะอยากได้ถ้วยถ้วยสวยมากนะฮะแล้วก็ยินดีครับมีงานการกุศลก็ชวนๆกันมาดาราเราถ้าว่างเราก็พร้อมมาอยู่แล้ว
ครับผม
ช่วงนี้ว่างหลายปีแล้วฮะ
ครับผม ช่วยช่วยออกมาเล่นด้วย
เห็นว่ารายได้จะนำไปมอบการกุศลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเราจะมอบกับทางมูลนิธิครับครับผม
ดีฮะ
ก็คือหักค่าใช้จ่ายหรือว่ามอบ
หักค่าใช้จ่ายครับแล้วก็มอบให้กับทางมูลนิธิครับสำคัญสุดคือเราอยากจะเป็น partner ในการ พี อาร์ ให้กับมูลนิธิครับขอบคุณสื่อที่แบบมาวันนี้มากเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนจะได้รู้จักมูลนิธิบ้านพระพรมากขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกเป็นภารกิจของพระเจ้าที่พระเจ้าห่วงใยเด็กๆนะครับแล้วผมเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่คริสเตียนที่ทำคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจนี้ได้เช่นกัน
ครับ ครับ
ถ้าใครอยากร่วมโครงการนี้สามารถทำยังไงได้บ้าง
อาจารย์ครับทำยังไงครับ
ผมมีโบชัวร์ที่จะแจกให้วันนี้นะครับ แล้วก็
ครับ
ติดต่อกับเราได้ฮะในเบอร์โทรศัพท์ที่เรามีอยู่ในโบชัวร์นั้นนะครับ ขอบพระคุณมากครับ